สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ อัปเดตให้ดูฝนตกทั้งวันเลยแต่เช้าค่ะ จนถึงบ่ายแล้วยังไม่หยุดเลยเนี่ยอยู่ประมาณนี้จะแรงก็ไม่แรงจะ เบาก็ไม่เบาอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ถ้าตกอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนก็ ถือว่าโออยู่นะ เนี่ย มืดตึ๊บอยู่ ฝนตกพวกนักเรียนจะมาได้ยังไงเนี่ย ดูดิ ฝนตก มันไม่เชิงตกหนักเนาะมันรินอยู่เนี่ยหนาวนะ นอนห่มผ้าอยู่ นกฝนไม่เปียกเหรอนก ไปทางไหนไม่ได้ ไปทางไหนไม่ได้เลยค่ะวันนี้ วนใจวนมาอยู่นี่ค่ะ ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก อ้าวพี่นนท์ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเพิ่งมา พี่นนท์ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ ฮะ อ๋อ <laughs> นึกว่าพี่นนท์ไม่ได้ไปโรงเรียน โอ้ย จะถึงนักเรียนเลิกโรงเรียนแล้วพวกเด็กๆมันจะมาได้ยังไงถ้าไม่เอารถไปรับมันเนี่ย เออ ตกดีแท้ หนาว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 ทุกคนหนาวหนาว เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดูชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ จะถึงไร่สับปะรดหรือเปล่า เริ่มแรกว่าจะพากันออกไปดูไร่สับปะรดก่อนแล้วค่อยกลับมา <coughs> อ่ะ ไอ้น้องเกียร์ทำไมมาแต่วันละ ฝนตกคนไม่เดิน โอ้ยหนาว ตกแล้ว มันจะตกตรงนี้ น่าจะตกแรงๆ แรงๆทีเดียวก็จบไปเลยไม่แวะแวะแวะทั้งวันเลย หนาว หนาวเลย แวะแวะแวะอยู่ทั้งวันหนาว เอาแมงเม่าบินเล่นนะ แมงเม่าแมงเม่ามาแล้ว แมงเม่าเล่นน้ำแล้ว มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเลยทุกคนมืดตึ๊บมืดตื้อเลยอ่ะ เอาละ เอาละแม่อยู่เงี้ยจะไปทางไหนก็ไม่ได้ไปร้านค้าก็ไม่ได้อดข้าววันนี้อดกับข้าวแน่นอน วันนี้ไปไม่ได้แน่นอน บ่าย 2แล้วยังไม่ได้ไปร้านค้าเลย เราก็อะไรดีวันนี้ ไปไหนมา ออกมาจากตรงไหน ออกมาจากตรงไหน มันออกมาจากตรงไหนเนี่ย ออกมาจากตรงไหน ฝนตกเห็นไหม เอาพันแข้งพันขาเอา พันเข้าไป ไอ้นมสด